มหาเศรษฐีไหม มีสตังค์อยู่ประมาณหมื่นแสนล้านใช่ไหมเปล่า ถามว่าเราเป็นคนมีตังค์ไหม ถ้าคุณมีบาทหนึ่งมาวันนี้คุณก็มีตังค์แล้ว ถูกไหมแต่ถามว่าการมีสตังค์หนึ่งบาททำให้เราเป็นอภิมหาเศรษฐีไหม เปล่า พระเจ้าสามารถใช้ทุกคนเผยพระวจนะได้ แต่ไม่ได้หมายถึงคุณเป็นผู้เผยพระวจนะ คนที่เป็นผู้เผยพระวจนะเขาเผยเป็นเป็นอาชีพของเขา เขาเผยเป็นการทรงเรียกของเขาเป็นพันธกิจของเขาเอเมน ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เผยพระวจนะคุณก็เผยได้เหมือนกับคุณไม่ต้องเป็นมหาอภิมหาเศรษฐีคุณก็มีสตังค์ได้เหมือนกัน เอเมน นั้นทุกครั้งที่มาที่คริสตจักรอธิษฐานพระเจ้าขอพระองค์ทรงใช้ลูกในวันนี้ให้ลูกได้รู้อะไรบางอย่างที่จะช่วยเหลือใครได้ นี่คือจุดประสงค์ของการได้รับความรู้จากพระเจ้านะครับแล้วก็ในข้อ ขอมาดูต่อในสองโครินธ์บทที่สี่ข้อที่หกนะครับ เพราะว่าพระเจ้าองค์นั้นผู้ได้ตรัสสั่งให้ความสว่างออกมาจากความมืด นั่นคือในปฐมกาลนะ พระเจ้าองค์เดียวกันนี้ได้ทรงส่องสว่างเข้ามาในจิตใจของเราหรือในหัวใจของเราเพื่อให้เรามีความสว่างแห่งความรู้ ถึงพระสิริของพระเจ้าปรากฏในพระพักตร์ของพระองค์ในขณะที่คุณอ่านพระคัมภีร์และคุณขอการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าที่ทรงเรียกความสว่างให้ออกมาจากความมืดพระองค์จะทำแบบเดียวกันกับในหัวใจของคุณ ในหัวใจคุณอาจจะไม่มีความสว่างแต่เมื่อคุณอธิษฐานพระเจ้าจะตรัสให้ความสว่างเกิดขึ้นข้างในหัวใจของคุณ และเมื่อความสว่างเกิดขึ้นคุณจะรู้ ถ้าถ้าตอนนี้ผมปิดปิดไฟในห้องนี้คุณจะไม่รู้เลยว่าจะไปทางไหนคุณจะไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างหน้าคุณเห็นไหมเหมือนกันเวลาเราอ่านพระคัมภีร์ทำไมเราอ่านแล้วหลับอยากรู้ไหม เพราะเมื่อเราเปิดอ่านมันมีแต่ความมืดต่อให้คุณเปิดไฟอ่านด้วยก็ตามแต่ข้างในมันมืดเอเมน แต่เมื่อคุณอธิษฐานขอความรู้จากพระเจ้าขอพระองค์เปิดตาใจคุณให้สว่างพระเจ้าจะส่องสว่างเข้ามาในหัวใจของคุณ และข้างในคุณจะมีความรู้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานแบบนี้ เมื่อคุณอ่านเจอหลายๆข้อที่มันยากๆคุณจะรู้เลยว่ามันไม่ได้ยากอย่างนั้นเอเมน แล้วในที่สุดคุณก็จะมีพระวจนะฝังอยู่ในหัวใจคุณมากขึ้นเรื่อยๆจากความรู้ก็จะกลายเป็นคำพูดที่ถูกต้องและเมื่อคุณพรั่งพร้อมไปด้วยความรู้และคำพูดที่ถูกต้อง คุณจะเปลี่ยนชีวิตของคุณเองเพราะความตายและความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้นเมื่อคุณกล่าวถึงพระพรของพระเจ้าพระพรก็จะออกมาเป็นผลให้คุณได้กินในชีวิตนี้และพระคัมภีร์สัญญาไว้แล้วว่าบรรดาผู้ที่รักมัน จะกินผลของมันอย่างแน่นอน ให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ ที่เราได้รู้ว่าในพระคริสต์พระองค์ได้ประทานสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรา นั่นก็คือความความความรู้และพระวจนะของพระองค์ เราตั้งใจตั้งแต่วันนี้ที่จะไม่พูดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่พูดแต่ปัญหา แต่หากเราจะต้องกล่าวถึงปัญหา เราจะกล่าวถึงทางออกอยู่เสมอ เราจะกล่าวถึงพระวจนะของพระองค์อยู่เสมอ เพราะว่าเรารู้ว่าความรู้ที่พระองค์ประทานให้กับเรานั้น มันสวนทางกับความรู้ของโลกใบนี้ แต่เรายึดมั่นที่จะกล่าวแต่ความรู้ที่มาจากพระองค์ และเราเชื่อว่าเรากำลังสร้างชีวิตของเราขึ้น เรากำลังสาปแช่งสิ่งร้ายๆให้ออกไป และเรากำลังเรียกพระพรให้เข้ามาในชีวิตของเรา และลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกคนที่ฟังพระวจนะในวันนี้ พระองค์จะใช้พระวจนะในปากของเขา เปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาใหม่ เปลี่ยนจากผู้ที่ล้มเหลวให้เป็นผู้ที่มีชัยชนะ เปลี่ยนจากคนที่อ่อนแอให้กลายเป็นคนที่เข้มแข็ง เปลี่ยนจากคนที่สุขภาพไม่ดีกลายเป็นคนที่สุขภาพที่แข็งแรงและสมบูรณ์ ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา วันนี้ได้อะไรไปบ้างไหมครับ นะ
ให้พระวจนะอยู่ในเรา
ครับ อะไรนะฮะ
ให้พระวจนะอยู่ในใจ
ครับ
พระองค์ก็จะอยู่ในเรา เราก็จะอยู่ในพระองค์
ครับ เอเมน มีใครต้องการให้อธิษฐานเผื่อเรื่องอะไรไหมครับ Uh, does anybody uh, do you want pray?
It's okay.
Okay. You want pray for your healing?
Yeah.
God can heal you from every sickness and diseases. Okay. เดี๋ยวพวกเราอธิษฐานเผื่อเขากันดีไหม Uh, this side or this side? This side. Okay. And uh, <clears throat> normally we will pray for every sick person, and after that, maybe one day, two days, one week, they all heal. So we'll do it today for you. มีท่านอื่นไหมที่ต้องการรับการรักษาหรือต้องการอธิษฐานเผื่อเรื่องอื่นเรื่องใดนะครับ มีไหมครับ อ่า เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ ครับสำหรับเรื่อง
ตา
เรื่องตานะครับ เป็นอะไรครับ
มันยุบยิบยุบยิบ
ได้ครับ เดี๋ยวเราจะอธิษฐานอธิษฐานเผื่อตานะครับ สัปดาห์ที่แล้วถ้าเราอยู่บนโต๊ะกินข้าวเราจะจำได้ว่าพี่พี่อิ๋วเขามีอาการปวดปวดมือมาก ปวดร้าวเลยนะครับ ที่บ้านก็เดือดร้อนใครอยู่ใกล้ๆก็เรียกนวดอยู่ตลอดเวลา เขาจะเป็นมากตอนดึกกับตอนเช้าเนี่ยปวดร้าวเลย อ่าเป็นมาเป็นปีๆแล้วนะครับ ก็อ่าเขาขอให้เราวางมืออธิษฐานให้ บนโต๊ะกินข้าวนี่เองเราก็จับมือทุกคนนะครับ อธิษฐานเผื่อ ก็วันต่อมาหายเป็นปลิดทิ้งไปข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง มันมันมันดีขึ้นเยอะแล้วแต่ยังเหลืออาการอีกนิดนึง และคำพูดหนึ่งก็หลุดมาจากปากเนี่ยตอนแรกเนี่ยพี่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งผมก็อยากจะบอกไปบอกว่าก็ไอ้ไม่เชื่อครึ่งนี่แหละก็ถึงได้ยังมีอยู่อีกหน่อยนึง แล้วเขาตื่นเต้นมากเล่าโอ้โหเนี่ยพี่เชื่อแล้วแหละว่ามันมีจริง เอา โอเค ตอนนี้ข้างดีพระเจ้าของเราทำได้ทุกอย่างเอเมน ก็พี่ตัวบอกว่าเออที่หลังเปิดคลินิกเลยเนี่ย ติดป้ายเลยนะ เอาว่าเดี๋ยวเชิญท่านที่ต้องการรับการรักษามาด้านหน้าแล้วกันนะครับ Please uh, stand please. two thousand years ago the Lord Jesus came here. Uh, he died for us and he rose from the dead on the third day. People think that he died for us, that we can หัวหัวหัวไหล่คนนั้นแหละ ทำให้คุณกระวนกระวายไปเรื่อยๆความกระวนกระวายจะขัดขวางความเชื่อของคุณ เอเมน แล้วคุณจะต่อต้านมันยังไงก็ตามถ้าคุณยัง